สถานการณ์ค่อนข้างจะตึงเครียดจริงๆค่ะกับการสู้รบในยูเครน หลายพื้นที่เจอการโจมตีจากรัสเซียอย่างต่อเนื่อง โดยเป้าหมายล่าสุดนะคะก็คือที่เมืองพอตาวาทางภาคกลางค่ะ การโจมตีด้วยขีปนาวุธครั้งนี้มีรายงานแล้วนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อย ห้าสิบ คน และบาดเจ็บอีกจำนวนมาก ในขณะเดียวกันค่ะก็มีรายงานข่าวทางฝั่งสหรัฐที่ใกล้จะได้ข้อยุติแล้วนะคะ เรื่องของข้อสรุปในการส่งขีปนาวุธพิสัยไกลไปให้กับยูเครนในการยกระดับการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานนะคะ โดยอ้างคำพูดจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยใกล้จะบรรลุข้อตกลงการส่งขีปนาวุธร่อนจากอากาศสู่พื้นผิวร่วม JASSM Joint Air to Surface Standoff Missiles โดยผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin โดยจะมีการส่งให้กับยูเครนนะคะ โดยคาดการณ์ว่าจะมีการประกาศการตัดสินใจครั้งนี้ให้กับสาธารณชนได้รับทราบในฤดูใบไม้ร่วง คือระหว่างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สำหรับขีปนาวุธ JASSM นี้นะคะ รุ่นมาตรฐานเนี่ยมีพิสัยทำการถึง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ขณะที่รุ่น อี อาร์ มีพิสัยตั้ง หนึ่งพัน กิโลเมตร แล้วก็สามารถหลบหลีกการตรวจจับของระบบเรดาร์ และติดตั้งได้กับเครื่องบินรบหลายรุ่นที่ผลิตในสหรัฐ ซึ่งก็รวมไปถึง เอฟ สิบหก ด้วยค่ะ ซึ่งยูเครนเนี่ยได้รับมอบจากชาติพันธมิตรตะวันตก ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งหากยูเครนได้รับมอบขีปนาวุธนี้แล้วนะคะ นี่จะเป็นการเสริมศักยภาพในการโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้มากขึ้น แต่ตอนนี้สหรัฐยังไม่ได้อนุมัติ เพราะเขากลัวว่าอาจจะเป็นการทำให้สงครามเนี่ยมันขยายวงกว้างเพิ่มขึ้น ส่วนความเคลื่อนไหวสถานการณ์สู้รบค่ะประธานาธิบดีโวโลดิ
Попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві.
เมียร์เซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนบอกว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยมีการยิงขีปนาวุธ
За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети,
สองลูกโจมตีสถาบันสื่อสารของกองทัพ
влучання.
และโรงพยาบาลอีกแห่งซึ่งอยู่ใกล้กันที่เมืองปอตาวาทางตอนกลางของประเทศ ส่งผลให้อาคารของสถาบันถูกทำลายบางส่วนนะคะ โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้บอกว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วจากการโจมตีครั้งนี้เนี่ยอย่างน้อย ห้าสิบเอ็ด คน เจ็บอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ คน แล้วก็ร้องขอให้ชาติพันธมิตรตะวันตก ส่งระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศให้กับยูเครนเพิ่มขึ้นอีก รวมถึงขออนุญาตให้รัสเซียใช้ ขออนุญาตให้รัสเซียใช้อาวุธ ที่ได้ขออภัยขออนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธที่ได้รับมาจากชาติพันธมิตรโจมตีรัสเซียได้ลึกขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์การโจมตีซ้ำๆแบบนี้อีก โดยจนถึงตอนนี้นะคะยังไม่มีการเปิดเผยว่ารัสเซียเนี่ยโจมตีเข้ามาจากจุดไหน แต่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพยูเครนเนี่ยรายงานว่ามีการยิงขีปนาวุธอิสกันเดอร์ออกจากภูมิภาคไครเมียที่อยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซีย ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองพอตาวาไปประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรค่ะ